สวัสดีครับอาจารย์ ผมนายธนชนม์ วงษ์มณีวรรณนะครับผม อันนี้จะเป็นการวงจรวัดความเครียดนะครับ ของ Homework 2 นั่นเอง ผมขอเริ่มจากหลักการเลยนะครับ ก็คือผมสมมติว่าถ้าร่างกายเครียดนะครับ ก็จะทำให้มีเหงื่อแล้วก็ความต้านทานลดลง ผมก็เลยเซตให้มันเป็นการอ่านค่าแรงดันนะครับ หรือโวลต์ออกมาก็คือ ถ้ามากกว่า 1,000 เนี่ย ก็จะแสดงว่าไม่เครียดนะครับ ตัว LED สีเขียวก็จะติด แต่ถ้านอกนั้นก็คือแดงเลยก็คือเครียดนะครับผม ก็อันนี้เป็นตัววงจรนะครับ เป็นชุดวงจร เดี๋ยวผมจะแนบวงจรไปอีกทีหนึ่งครับผม โอเค เดี๋ยวผมลองสาธิตนะครับสักครู่ครับผม โอเคนะครับ ก็ตอนนี้จะเห็นเป็นสีเขียวอยู่นะครับ ก็คือยังไม่เครียด ตอนนี้ผมเซตเป็นว่าถ้าตรงนี้มาแตะนะครับ ก็แสดงว่าถ้าผมเครียดอยู่ก็จะเป็นสีแดงครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ก็คือถ้าเครียดเป็นสีแดง ไม่เครียดก็จะเป็นสีเขียวครับผม เดี๋ยวผมแนบวงจรไปกับไฟล์ด้วยนะครับผม ก็ผมนายธนชนม์ วงษ์มณีวรรณครับ รหัส 1650900861 ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ